30 บาทไม่ถ่ายไม่ได้ไม่ลงช่องไม่ได้แล้วหูนี่ต้มไข่โอ้ย
ต้มน้ำส้ม
จะไปตลาดนัดด้วยมอเตอร์ไซค์ไปลุ้นกันด้วยกันค่ะอุ้ยสตาร์ทรอเลยเหรอคะเนี่ยสามีเร็วๆ สามีไปเอาตังค่ะ พี่สาวแล้วก็สามีอยู่ข้างหลังนี่คือวารุตา ถึงแล้วค่ะ ตลาดนัดของเราต้องข้ามสะพานรถไฟเอ๊ะไม่ใช่ทางรถไฟ ร้านนี้ขายครึ่งโล130ปูสดสด
ถ่ายเลยครับเจ๊ถ่ายเลยนี่
ขอบคุณค่ะ
106เจ๊
160ครึ่งกิโล 80 บาทโหอย่างนี้
เป็นเลยเจ๊เป็นทั้งนั้นเลย เป็นเลยเจ๊
เบลอเลย
เป็นเลย ถ่ายเลยเจ๊นี่เป็นเลย
โอ
เลือกเอาเลยแบ้บไหนเลือกเลย
นี่แบบสดๆเลยใช่ไหมคะ
สดๆเลยครับผมจากทะเลเลือกได้เลยครับทีนี้
โอ้โห จากทะเลบ้านเราจังหวัดตรังปักใต้บ้านเราครึ่งกิโล80 บาทสดๆไม่
ตลาด
ตลาด
นัดใต้สะพาน
มีทุกวัน
นัด มีทุกวัน หนึ่งวันเริ่มจากวันเสาร์ก่อนนะ
วันเสาร์
วันเสาร์วันจันทร์
จันทร์
พุธพฤหัส
พุธพฤหัส
อ่า
โอ้ยแทบทุกวันเลยหนึ่งสัปดาห์
อ่า
จันทร์พุธพฤหัสเสาร์
แล้วก็วัน
ศุกร์ไม่มีอังคารไม่มี
ไม่มี
โอ้โห
อังคารจะมีนาตาล่วงตรงนี้
อ๋อมีที่นาตาล่วงแล้วเริ่มตั้งแต่ตอนกี่โมงจนถึงกี่โมงคะ
ตาช้างกับสุ ตั้งแต่หลังเที่ยงเลย
หลังเที่ยงเลยแล้วจนถึงค่ำทุ่ม2
จนถึง ค่ำเลย
ทุ่มก็ยังมาได้
มาได้
พ่อค้าแม่ค้ายังอยู่ไม่เกินทุ่มหนึ่ง
ไม่เกินทุ่ม ไม่เกินทุ่มไม่เกิน
มากันเลยค่ะที่นี่ตลาดใต้สะพานทำไมถึงเรียกว่าใต้สะพานเพราะอยู่ใกล้กับสะพาน
สดทุกวันเลย ใต้สะพาน นาตาล่วง
แล้ว สด
สด
สดสด
หมึกตัวมีทั้งเล็กทั้งใหญ่นี่มีทั้งเล็กทั้งใหญ่
จากทะเล โอ้ยนี่อะไรคะเนี่ย
หมึก
หมึกอะไรคะเนี่ย
เขาเรียกว่าหมึกไอ หมึกกระดองหมึกกระดอง
หมึกกระดอง
ผ่าดองออกแล้วก็ฉีกออกกินได้เลยมันอยู่คล้ายๆกับหมึกกล้วยอ่ะ
กินสดๆเหรอคะ
ไม่ย่างอะไรได้ทุกอย่างหมดได้ทุกอย่างเลยทำได้ทุกอย่าง
อ๋อเอาไปย่าง
ได้ทุกอย่างเลยเจ๊
โอ้
กิโลละ 220 บาท
โหแบบ อยากจะบอกเลยว่าตัวนี้แบบ
โลครึ่ง
ดูมือวารุตาดูมือโอ้โห
โลครึ่ง
อย่างใหญ่มากเลยค่ะ
ครับผม
ครึ่งกิโล100 บาท
ครึ่งกิโล
ปลาหมึกกระดองวันนี้ถ้าไม่ซื้อน่าก็คือถือว่าเรามาไม่ถึงตลาดใต้สะพาน
ครึ่ง
โอ้โห
ถูกต้อง
คือ กุ้งครึ่งกิโล110 บาท กุ้งทะเลตัวนี้นะคะ ครึ่งกิโล130 บาท ครึ่งกิโล170 บาทวรุตากำลังจะบอกทุกท่านว่าใหญ่มาก
20 กว่าโล
ดูกันให้ถึงว่าพ่อค้านี่แบบโชว์กันชัดๆกันไปเลยว่าของเราทั้งสดแล้วก็ทั้งใหญ่ ว้าวยกกันมาเป็นยวงแบบนี้เลยครับพี่น้อง ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะ ตลาดใต้สะพาน
ถ้ามาอย่าลืมเจ้านี้บ่เจ้าแรก
มาแล้วอย่าลืมนะคะ เดินเข้ามาแล้วเข้ามาถึงก็เจอเจ้าแรกเลยค่ะ สดสดต้องมาเจ้านี้ มาถึงมาถามหาคุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อสุรินทร์
ชื่อสุรินทร์เข้ามาถึงปุ๊บต่างแยกแบบนี้ เข้ามาถึงปุ๊บเจอร้านสดถามว่าคุณลุงชื่อสุรินทร์ไหมถ้าสุรินทร์รีบเข้ามาอุดหนุนกันเลยค่ะนี่เลยค่ะดูกันแบบสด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 กันไปเลยโอ้ยสั่งจากทะเล กุ้งหอยปูปลา โอ้ยแม่เจ้าพระคุณโอ้ย บอกได้เลยว่าหูยไม่รู้จะบอกยังไงคือใหญ่มาก คือฝ่ามือจาน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15หูอย่างใหญ่มากอุ้ยดูพ่อค้า ปลาอะไรคะ ชื่อปลาอะไรคะ
แก้มบาง
ปลาแก้มบางอย่างใหญ่มากเลย ปลาที่นี่นะคะ มีแต่ปลาสดสดกิโลละ50 บาทเท่านั้นเอง พุ่ม10 บาท โอ้โห ดูนี่นะคะ นี่คือปลาทูมาสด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 สุดยอด สุดยอดมากๆ ไปลุยกันต่อเลยค่ะ
นี่อย่า ลืมข้าวเหนียวไก่ย่างสดๆเลย
อ๋อ โหยขอบคุณคุณลุงสุรินทร์ค่ะ
เจ้านี้ ขายดี
ข้าวเหนียวไอ้13นี่คืออะไรคะ
13 บาท
อ๋อ ชิ้นละ 13 บาทข้าวเหนียวนี่ห่อเท่าไหร่คะ
ห่อละ5 บาท
ห่อละ 5 บาท อุ้ยวรุตาไม่เคยเจอห่อละ 5 บาท เคยเจอแต่ห่อละ 10 บาท วันนี้มาเจอห่อละ 5 บาท พร้อมกับไก่อุ้ย ดมนี่หอมมากๆ ดูเนื้อกันให้ชัดๆเลยนะคะ ชิ้นละ 13 บาท ไม่ได้ใบหวยนะคะ แต่เป็นราคาสินค้าของร้านนี้ค่ะ 10 10 13 แล้วก็ 13 สุดท้ายลงท้ายด้วย 5 บาทเท่านั้นเองขอโทษนะคะ ถ้าอยากจะมากิน ไก่ทอดข้าวเหนียวต้องมาที่ร้านไหนคะ
ร้านนาตีค่ะ
ร้านนาตรี
ตี
อ๋อนาตีอ๋อ มาแวะที่ร้านนาตี ร้านนี้นะคะ ถัดมาจากร้านของคุณลุงสุรินทร์แล้วก็มาตามที่ร้านไก่ทอดข้าวเหนียวที่ร้านนาตีนะคะอุ้ยขอบคุณมากขอให้รวยๆขายดีขายดีนะคะอุ้ยนี่ขนม จูจูนบ้านเรา
อันนี้ขนมรูค่ะ
ขนมรูแล้วก็นี่ขนมบ้า
ขนมบ้า
โอ้โห มาปักใต้ทั้งทีต้องมาให้กินขนมรูกับขนมบ้า กินแล้วไม่ได้บ้า อุ้ยนี่มันมีขนมลาด้วย ลาแบบแผ่น
อันนี้เป็นลาชีสอันนี้เป็นลากาบค่ะอันนี้มันจะกรอบ
โอ้โหอันนี้กรอบส่วนอันนี้ก็
มันจะนิ่มๆค่ะ
นิ่มๆโหยวารุตากำลังจะบอกว่า อยากเชิญชวนมากตลาดใต้สะพานมุมนี้มาแล้วไม่ติดใจแค่เดินเข้ามา1ร้านร้านที่2ร้านที่3นี่ของเหลือเฟือจริงๆขอบคุณมากนะคะขอให้ขายดีขายดีขอบคุณค่ะ30 บาทไม่ถ่ายไม่ได้ไม่ลงช่องไม่ได้แล้วหูนี่ต้มไข่โอ้ย
ถ่ายได้ ต้มน้ำส้มไข่นะคะ
ต้มไอ้ขมิ้นขี้มิ้นบ้านเราใช่ไหมคะ
ต้มน้ำส้มโหนดตาลตะโนด
อ๋อต้มน้ำส้มด
ไข่ปลาตะเพียนแม่ปลานะคะ
ู ไก่ปลาตะเพียนนี่แกงอะไรกันเนี่ย
อันนี้ต้มยำขาหมูค่ะ
ต้มยำขาหมูดูนี่ดูนี่
ถุงละ30 บาททุกอย่างนะ
30 30
รสชาติอร่อยต้มมะนาวสดนะคะ
โอ้และแม่คะก็ย้ำนะคะว่าเราใช้มะนาวสดค่ะ
มะนาวสดค่ะ
โอ้โหแล้วดูนี่แกงส้ม
ไข่ปลา
ไข่ปลาบอกได้เลยนะคะว่าแซ่บทุกเมนูเลยอันนี้คือปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ
แกงผัดเผ็ดปลาดุก โอ้ยดูนี่ดูแม่ค้าตักใส่ถุง
30 บาททุกอย่างค่ะ
น้ำแกงนี่แบบ 30 บาททุกอย่าง โอ้ยแต่แกงคั่ว ปลาลูกปลาและแกงไตปลา
แกงไก่หน่อไม้แกง
นี่แกงไก่ใส่หน่อไม้
หน่อไม้ปลาไก่ค่ะ
30 30 30โอ้โห วารุตาเพิ่งมาครั้งแรกเห็นแล้วตื่นเต้นอดจะถ่ายไปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรับชมไม่ได้
มีเยอะนะคะทางโน้น เข้าไปถ่ายข้างในเลยค่ะ
โอ้ยเข้ามาถ่ายข้างในขอบคุณแม่ค้าใจดีน่ารักมากดูนี่นะคะหมูหวานแกงคั่วใส่ลูกเหรียง อันนี้ผัดหัวหอมแล้วก็นี่ใส่ใบชะพู หอมมากมาก แนะนำนะคะร้านใต้สะพานชื่อร้านอะไรคะคุณน้อง
คุณสิริพรนะคะ
คุณสิริพรรีบเข้ามานะคะถุงละ30 บาทวารุตาไม่เคยเจอที่ไหนถุงละ
ท้ายสุด เข้ามาตลาดและอยู่ท้ายสุดค่ะ
30 บาท เข้ามาในตลาดและอยู่ท้ายสุด นะคะถุงละ30 บาทเนื้อเป็นเนื้อปลาเป็นปลาหมูเป็นหมูกันเลยค่ะขอให้ขายดีรวยๆๆเฮงๆนะคะขอบคุณค่ะ บรรยากาศคึกคักมากวารุตาเห็นสละ ขอมาดูราคาของสละหน่อยกิโลละ50 บาทของ ยี่ห้อสุมาลีสละโลละ50 บาทโลละ40ก็มีนะคะ เปรี้ยวปากเปรี้ยวปากใครที่ไม่อยากแกะแบบนี้มาเชิญแบบนี้ก็ได้ค่ะอันนี้กิโลละ20 บาทเหรอคะหรือกระปุกละ20 บาทโอ้ กระปุกละ20 บาทไม่ใช่โลละ20 บาท มีทั้งพริกมีทั้งหอมขอยอมรับเลยว่าเปรี้ยวปากจริงๆเลยค่ะ แม่ค้าบอกว่า สดสดทำให้เรียบร้อยพร้อมเอาไปแกงได้เลยนะคะ ราคาก็เป็นกันเอง ดูนี่นะคะ โลละ50จานละ65บอก ก็จริงๆสุดๆไปเลยค่ะ ว้าว เจอของโปรดแล้วค่ะ นี่คือขนมปักใต้ที่มาเดือน10แล้วไม่มีไม่ได้ต้องหากินให้ได้ใช่ไหมคะ มีทั้งขนมพองขนมลาแล้วก็ขนมที่เป็นแบบนี้ก็เรียกว่าอะไรคะ โอ้ แม่ค้าขายชุดเท่าไหร่คะ
เล็ก25ชุดใหญ่40ค่ะ
ชุดเล็ก 25 ชุดใหญ่ 40 ราคาเป็นกันเอง ใครอยากจะมาซื้อชุดไอเขาเรียกว่าชุดขนมไหว้เดือน10บ้านเราเนาะ ขนมพองขนมลาเนาะอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้สำหรับไหว้เดือน10บ้านเราเนาะ ต้องมาที่ร้านของคุณแม่อะไรคะ
คุณแม่แหม่ม
คุณแม่แม่ รีบมานะคะ มีทั้งขนมบ้า นี่ขนมบ้า แล้วก็ชุดแบบนี้ ขนมเทียนมีทุกอย่างให้เลือกสรรเลยนะคะ มาที่ร้านคุณแม่แหม่ม
ยังเอามาไม่ได้แม่ไม่ได้เอามาหมดเลยยังอีก
ยังมีอีกยังมีอีกใครอยากจะมาบอกคุณแม่แหม่มล่วงหน้าจะขนมาให้หมดเลยโอ้โหแล้วล่ะค่ะ
ลองชิมขนมเทียนดูดิ
ขนมเทียนอร่อยโอ้ยหนูซื้อชุดหนึ่ง ซื้อดีกว่าค่ะชิมเกรงใจ เดี๋ยวจะขอซื้อขนมเทียนของแม่แหม่มนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมว่าของคุณแม่แหม่มอร่อยหรือเปล่า โอ้ยคุณแม่แหม่มใจดีให้วรุตากินขนมบ้าเดี๋ยวขอให้แฟนอันหนึ่งนะคะ เธอลองชิมนี่ขนมบ้า
ใหญ่20
ขนมบ้าบ้านเรา บอกได้เลยนะคะว่า แซ่บมาก หากินที่ไหน ไม่ได้แล้ว อร่อย ก็จะตามมาด้วยนี่ ขนมเทียนซื้อของคุณแม่แหม่ม2 อันอันละ5 บาท
อร่อยไหม
อยากจะชิมเหลือเกินสงสัยต้องกลับไปชิมที่บ้านแล้วล่ะค่ะ ตลาดเนี้ย คือติดใจแม่ค้าและเข้าของทุกอย่าง คือสารพัดจริงๆ ไม่รู้ว่าจะกินอะไร ไม่รู้จะซื้ออะไร เพราะว่ามันสารพัดนึกจริงๆเลยค่ะขนมจีน 25 บาท น้ำยา 40 บาท ฉางลูกละ 10 บาท ยอดสุดยอด อะไรนะคะ
บะจ่างไส้หมูนะคะ
อ๋อ บะจ่างไส้หมู
บะจ่างไส้หมู
อันละ 10 บาท อย่างนั้นขอซื้อเอาไปชิมนะคะ เป็นของจากคุณแม่ร้านของคุณแม่ชื่ออะไรคะ
แม่เชื้อค่ะ
แม่เชื้อ
อร่อยนะ
ถ้าอร่อยแล้ววรุตาก็จะบอกต่อว่านี่คือปลาฉ่างไส้หมูของคุณแม่เชื้อ เดี๋ยววรุตาเอาไป1อันค่ะ ใส่อันนี้ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะวรุตามาเจอของโปรดของแฟนค่ะ นี่คือไข่นกกระทาแล้วก็
ไอ้นี่10 บาท
ขนมนู่นแล้วก็นี่ขนมรูค่ะโอ้ยดูแม่ค้าแบบตักมือระวิงเลยค่ะ ลูกค้ารอกันเป็นแถวสงสัยคงอร่อยมากๆแบบนี้ต้องชิมอีกแล้วค่ะ แอนบอกว่าขอชิมหน่อยค่ะขอซื้อ10 บาทแม่ค้าบอกว่า10 บาทก็ขายอุ้ยน่ารักมากขอบคุณแม่ค้ามากๆเลยนะคะ โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นชิมตักใส่ถุงตักใส่ถุง10 บาท10 บาทไม่ต้องใส่ถุงค่ะไม่ต้องแค่นั้นก็พอแล้วค่ะขอบคุณค่ะจ่ายเลยจ้าสายหนุ่ม10 บาทขอบคุณมากนะคะวันนี้มีโดนัทด้วยนะคะชิ้นละ10 บาทเท่านั้นเองวารุตากำลังจะบอกว่าแม้กระทั่งห่อหมกปลาสักยัง10 บาทเลยแล้วก็แกงถุงละ40 บาทแบบถุงเบลเลอร์เบลเลอร์เบลเลอร์ไม่รู้จะบอกยังไงลุยกันเลยค่ะกับวารุตาตลาดใต้สะพานกันวันนี้มีของหวานด้วยนะคะถุงละ10 บาท10 บาทเท่านั้นเลยโอ้ยน่าทานมากๆโอ้ยพูดแล้วก็แบบ บอกได้เลยนะคะที่นี่ถ้าใครแวะมาจังหวัดตรังอย่าลืมแวะมาที่นี่เลยนะคะตลาดใต้สะพานมีทุกวันเสาร์จันทร์พุธพฤหัสนะคะยกเว้นวันอังคารกับวันศุกร์ที่ไม่มีเท่านั้นที่นี่มาที่เดียวครบทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่เลยค่ะ โอ้ย เดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่บ้านนะคะ ว่าวรุตาได้อะไรจากอุ้ยวรุตาเห็นทุเรียนกิโลละ120 บาทสามีเอาไหมอะ ว้าวทุเรียนทุเรียนทุเรียน ทุเรียนทุเรียนทุเรียนโอ้ยพ่อค้ากิโลละ120 บาทและเป็นทุเรียนอะไรคะเนี่ย
หมอนทองครับ
หมอนทองเอาลูกเล็กๆให้ลูกหนึ่งได้ไหมคะ แบบกินคนเดียวไม่เผื่อคนอื่นประมาณนั้น แล้วเอาแบบพูสวยๆด้วยนะแล้วก็แบบคือสำหรับวันพรุ่งนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมอ่ะ
นี่หรอ อันนี้มันในนี้หมดแล้ว
เอาแบบไหนเอ่ย โอ้ยพ่อค้ากำลังเลือกอุ้ยลูกนี้สวยไหมอ่ะ ได้ไหมเอ่ย
โล 7 ขีด
107 ขีดเอ้ยไม่ใช่กิโลกับ7 ขีดราคาเท่าไหร่เอ่ย 204 บาท200ถ้วนแล้วกันพ่อค้าเนาะ แกะให้ด้วยค่ะนี่ฝีมือ หั่นแป๊บเดียวเสร็จแล้วของเรานะถ้าเอาไปทำเองเป็นชั่วโมงยังไม่เสร็จเลยอ่ะเก่งมากลูก หยิบดีๆหยิบดีๆลูกนี้204 บาทพ่อค้าลดให้เหลือ200ใจดีด้วยอ่ะนี่ค่ะตังแลกกับทุเรียน200 บาท โอ้ยไม่รู้จะบอกยังไงได้แต่ลองโอ้ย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 คือแบบสุดยอดมากๆสามียืนรอค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมาเจ้า
ไข่นกกระทา กำลังร้อนๆอร่อย กลับกันเลยค่ะ ก่อนที่วารุตาจะหมดเงินวางไว้หน้ารถได้ไหมเอ่ย หน้ารถของเรา นี่ค่ะ อันนี้คือของโปรดวารุตาเดี๋ยวไปดูกันที่บ้านกันเลยค่ะ